หน้าเขาเนี่ยจะจุ่มลงไปที่พื้น
ทำให้เขาหายใจไม่ออก
เราให้เขายิ้มเนี่ยเขายิ้มได้หรือเปล่า
สิ่งของที่ใช้หลอกล่อก็คือ Doctor Family เลี้ยงลูกแฮปปี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doctor Family เลี้ยงลูกแฮปปี้ เย
เย้
้ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาดูว่า checklist พัฒนาการของเด็กวัยสามเดือนที่คุณหมอเขาจะต้องตรวจว่าเด็กมีพัฒนาการสมวัยหรือเปล่าเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
เวลาเราดูพัฒนาการนะครับก็จะดูทั้งหมดห้าด้านด้วยกันก็จะมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กการรับรู้ของด้านภาษาการแสดงออกด้านภาษาและสุดท้ายก็คือเรื่องของปฏิสัมพันธ์ครับ
ซึ่งการประเมินเดี๋ยวให้คุณหมอหน้านะคะเล่าว่ามีการประเมินยังไงบ้าง
ครับก็ไปที่ท่าแรกกันนะครับท่าแรกก็คือเรื่องของการนอนคว่ำแล้วก็ดูการชันคอขึ้นอันนี้ก็จะเป็นการประเมินของด้านกล้ามเนื้อนะครับทั้งมัดใหญ่และก็มัดเล็กครับ
ก็คือเรียกได้ว่าท่าเดียวประเมินรู้ทั้งมัดใหญ่แล้วก็มัดเล็กว่าการทำงานสมวัยหรือเปล่า
ท่าที่สองนะครับก็คือเป็นการนอนหงายแล้วก็ใช้ของเนี่ยดึงความสนใจเขาเพื่อดูว่าเขาสามารถหันคอได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการประเมินทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่และมัดเล็กด้วยกัน
ก็คือหลักๆเราดูกล้ามเนื้อคอเนาะว่าน้องเขาขยับได้ตามที่ควรจะเป็นแล้วหรือยัง
ใช่ครับข้อที่สามนะครับเรื่องของการแสดงออกด้านภาษาก็คือเราจะดูว่าเด็กเนี่ยสามารถส่งเสียงสูงๆต่ำๆได้หรือเปล่าอูอาอานะแล้วก็ด้านที่สี่นะครับเรื่องของการรับรู้ด้านภาษาก็คือเราจะมาดูกันว่าเด็กเขารับรู้คำพูดของเราหรือเปล่าอย่างเช่นเราให้เขายิ้มเนี่ยเขายิ้มได้หรือเปล่า
หมายความว่าเราบอกให้เขายิ้มแล้วเขาก็จะยิ้มกลับมาหาเราเหรอโอ้
ใช่ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือดูเรื่องของการสั่นกระดิ่งเพื่อดูว่าเขาเนี่ยได้ยินหรือเปล่าเขาจะหันตามของเป็นการรับรู้ด้านภาษาด้านเสียงนะครับแล้วก็สุดท้ายเรื่องของปฏิสัมพันธ์ก็คือเขาเนี่ยจะสามารถยิ้มให้กับคนที่เขารู้จักได้เขาเห็นใครที่คุ้นเคยเขาก็จะยิ้มให้
เขาเห็นใครที่คุ้นเคยเขาก็จะยิ้มให้
คือเขาจะยิ้มเองโดยที่เราไม่ต้องยิ้มส่งไปหาเขา เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะคะ ว่าพัฒนาการที่สมวัยของลูกวัยสามเดือนเนี่ยที่คุณแม่มือใหม่จะต้องรู้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับท่าแรกนะคะ ที่เราจะใช้ดูพัฒนาการของลูกคือท่าอะไรคะหมอนาถ
ก็คือถ้านอนคว่ำนะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยชันคอขึ้นครับ
ให้เขาจับจากเดิมก็คือนอนหงายก่อนใช่ไหมคะ แล้วค่อยๆพลิกให้เขานอนคว่ำแต่ว่าท่านี้มีข้อระวังนะคะ เราต้องระวังอะไรบ้างคะ
ที่ระวังเลยก็คือว่าต้องระวังว่าหน้าเขาเนี่ยจะจุ่มลงไปที่พื้นนะครับถ้าเขาคอเนี่ยยังไม่สามารถชันได้นานพอนะครับ
คือเวลาที่หน้าเขาจุ่มลงไปที่พื้นนะคะ จมูกก็จะถูกอัดทำให้เขาหายใจไม่ออก เพราะฉะนั้นการทำท่านี้ค่ะ ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง เราต้องเฝ้าตลอดนะคะ เราจะไม่แบบปล่อยน้องคว่ำแล้วเราไปทำอย่างอื่น
ครับถูกต้องครับ
ท่าที่สองจะเป็นท่าที่ให้น้องหันคอตามสิ่งของที่หลอกล่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิ่งของที่ใช้หลอกล่อก็คือเราจะใช้ตุ๊กตาที่มีเสียงกุ้งกิ้ง หรือไม่ก็อาจจะใช้หน้าของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ สำหรับ checklist ข้อที่สามนะคะสำหรับพัฒนาการเด็กก็คือน้องจะสามารถส่งเสียงอูอูอีอีเป็นเสียงสูงเสียงต่ำได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะส่งเสียงออกมาเอง เราก็แค่คอยดูว่าโอเคน้องสามารถสื่อสารออกมาได้ พร้อมลูก พร้อมครับ
Checklist ข้อที่สี่นะครับก็คือเราจะดูว่าน้องเนี่ยฟังเราได้หรือเปล่าก็คือจะมีอยู่ด้วยกันสอง step step แรกก็คือเราเอากุ้งกิ้งมาสั่นนะครับแล้วก็ดูว่าเขาหันตามเสียงได้ถูกต้องหรือเปล่า
ถ้าหันตามที่เราสั่นก็คือหมายถึงว่าน้องเขาได้ยิน
ได้ยินถูกต้อง
เขาก็เลยค่อยๆหันตาม
อีกอย่างก็คือเวลาเราบอกให้เขายิ้มให้กับคนที่เขารู้จักเขาก็จะยิ้มได้ โอเคแล้วก็ checklist ข้อที่ห้า checklist อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการยิ้มให้กับคนที่รู้จักโดยที่เขายิ้มเอง
ก็คือเขายิ้มเองหมายความว่าเขาเห็นหน้าคนที่รู้จักแล้วเขาก็ยิ้มไม่ใช่เกิดจากการที่เรายิ้มส่งตอบแล้วเขาเลียนแบบรอยยิ้มของเรา ซึ่งสองข้อหลังนะคะ คือการบอกให้เขายิ้มหรือว่าการที่เขายิ้มให้กับคนที่รู้จัก อันนี้ก็คุณหมอก็จะทราบจากการซักประวัติของคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตเองที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะบางทีเวลามาตรวจหรือมาเจอคุณหมอเนี่ยเขาอาจจะไม่ยิ้มให้เราเห็น อันนี้ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตดูค่ะ และนี่ก็คือ ห้า checklist นะคะสำหรับพัฒนาการเด็กวัย สาม เดือน ก็หลายๆคนลองไปทำดูนะคะ บางคนทำแล้วอาจจะมีปัญหาว่า เอ๊ะทำไมลูกอายุ สาม เดือนแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ใน หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม หรืออาจจะเป็นทั้ง ห้า ข้อคือน้องเขาทำไม่ได้ แบบนี้เรียกว่าผิดปกติหรือยัง
เป็นคำถามที่ดีครับคำตอบก็คือว่าไม่ถือว่าเป็นผิดปกติครับเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยพัฒนาการเนี่ยเขาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเรื่องของการเลี้ยงดูแล้วก็การกระตุ้นพัฒนาการ
ก็คือแสดงว่าถ้าเกิดยังทำไม่ได้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถกระตุ้นเขาเองได้ที่บ้านด้วย
เราทำท่าตามที่ได้ดูทั้งห้าท่าเลย
ซึ่งอันนี้คุณพ่อคุณแม่กลับไปดูเองที่บ้านได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่ถ้าเขายังทำไม่ได้เนี่ยจะต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้คุณหมอได้ตรวจเพิ่มเติมนะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลองไปตรวจดู ลองไปเล่นกับลูกก็สังเกตอาการนะคะเนาะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องของเรา Doctor Family เลี้ยงลูกแฮปปี้ครับ
ค่ะ และอย่าลืมติดตามสาระดีๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ใน อี พี ถัดๆไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย